สวัสดีค่ะ จะพามาทำน้ำจิ้มกินกับด้วงสาคูนะคะ ก็จะมีน้ำปลา แล้วเราก็จะใส่ตะไคร้ลงไป ใบมะกรูดหั่นฝอย ผักชี พริก แล้วก็มะนาวกับกระเทียมค่ะ ถ้าใครอยากใส่ผงชูรสและน้ำตาลเพิ่มก็ได้นะคะ แต่เราจะไม่ใส่ค่ะ จะใส่แค่นี้พอค่ะ เมื่อใส่ทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ เราก็จะคนทุกอย่างรวมกันค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างรวมกัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ไปค่ะ ไปกินกับด้วงสาคูเราค่ะ